ข้อโซ่แท็กสำหรับรถขุด Backhoe หรือพวกรถดันดิน Tractor อะไรพวกนี้นะฮะ38 ข้อนะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่นำเข้านะครับ ยังไม่ได้ใช้งานนะ ระยะห่างข้อ center ข้อนะฮะจาก กึ่งกลางสลักถึงกึ่งกลางสลัก 16 เซน นะฮะ ส่วนร่องเฟือง ร่องเฟืองสเก็ตเนี่ย 4 เซนครึ่งนะครับร่องนี้ มีบูทสลักให้มาพร้อมนะครับ อยู่ในนี้นะฮะบูทสลัก ใส่ตัวนี้ นะ นี่นะครับ สำหรับรถขุด Backhoe นะฮะ pc 60 60-5-6 รถ Tractor ดันดินอะไรพวกนี้นะฮะ นี่มาเป็นคู่เลยนะฮะ ท่านใดสนใจลองโทรเข้าไปสอบถามได้ที่ Tractor Backhoe ครับ 0816221299 0816221299 นะฮะ โทรเข้าไปสอบถามได้ครับ หรือท่านสนใจเครื่องจักรตัวไหนก็สามารถสั่งจองได้นะครับโทรสอบถามได้นะที่ Tractor Backhoe โอเคนะครับ จะมีรูตรงนี้นะฮะ มีรู ยึดน็อต สองข้างนี้นะฮะประมาณ9เซนนะฮะ ฝั่งนี้ก็ประมาณ7เซน7เซนนะ จาก ตรงนี้มานี่ก็ประมาณ6เซนนะ center นะครับ6เซนเหมือนกันนะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ โอเคนะครับ